อันนี้เอาไว้สำหรับใช้งานเลยนะ นี่สามารถลากได้ถึง ห้า ระดับเลยนะ สวิตช์สวิตช์อ๋อสวิตช์สวิตช์อะไรนะ สวิตช์ สวัสดีค่ะ วันนี้แอนอยากจะให้ดูคันนี้เลยค่ะ เป็นรุ่น Raptor ที่สมกับการที่ลูกค้าแอนรอคอยค่ะ คันนี้เลยค่ะ เป็นสีเทา Common Grey นั่นเองค่ะ เป็นปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย ลูกค้าแอนอะคืออยากได้แบบสีนี้สีเดียวที่ขับไปไหนก็ตามแต่จะรู้ว่าตัวนี้เป็น Raptor เป็นตัวปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งแอนอะก็บอกไปแล้วนะว่ารอคิวนานมาก แต่ลูกค้าแอนรอค่ะ และได้รับรถเป็นที่เรียบร้อยค่ะ พรุ่งนี้ส่งมอบแล้วค่ะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูว่ารุ่นนี้ลูกค้าแต่งอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนเลยค่ะด้านหน้าเนาะ สีตัวรถสีเทา Common Grey เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็เดี๋ยวบอกราคาตัวรถกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลนั่นเองค่ะ ราคาค่าตัว หนึ่งล้านแปดแสนสี่พัน บาทนั่นเองค่ะ และสีนี้นะคะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ รวมราคาตัวรถ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะ คือต้องบอกว่าตอนแรกคุยกันว่าจะตกแต่งใส่ชุดเหล็กแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กยางนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวขอหยุดชะลอการแต่งก่อนนะคะ แล้วก็ขอขับ feeling เดิมก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาแต่งอีกรอบนึง เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยค่ะ กระจัง Ford แบบนี้คือมีในเฉพาะ Raptor นะคะ ก็เป็นอักษรตัว Ford สีดำด้านนั่นเองค่ะ เป็นแบบโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าแอน wrap เป็นสีส้ม ซึ่งแค่อักษรตัว D โดดเด่นตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ แต่งออกมาดูไม่เหมือนใครเลยค่ะ คันนี้ก็คือเป็นคันแรกของโชว์รูม คืออยากได้สีนี้และอยากเด่นแบบนี้เลยค่ะ ก็เลยให้แอน wrap ไปนะคะ คือโดยปกติลูกค้าจะเห็นแค่แบบเพียวๆนะคะ หรือถ้าเห็นในรุ่นอื่นๆ ซึ่งคือเป็นการแปลงหน้า Raptor นั่นเองนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแบบเดิมๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะคะ หรือกันชนหน้า นี่คือกันชนหน้าเดิมๆของรุ่น Raptor นั่นเองนะคะ มีคางตัดกันกับสีเทานั่นเองนะคะ ตัดกับสีดำด้านตรงนี้นะคะ คือเนี่ยคือหน้าเดิมของเขานะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ แรงม้าเนี่ย สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตัน เป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed ด้วย เดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านในนะคะ เดี๋ยวแอนให้ดูด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ส่วนไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้า Biometric แอล อี ดี ซึ่งเป็นลูกแก้วแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งไฟ C-cam ตรงนี้นะคะ เป็นไฟ Daytime ส่วนนี่ลูกแก้วนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าสามดวงนั่นเองนะคะ มีดวงไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟตรงนี้เป็นส่องแบบข้างทางนะคะอ่าไม่ใช่ข้างทางค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบทัศนวิสัยด้านข้างนั่นเองนะคะ ทำให้เวลาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา องศาล้อเลี้ยวนะคะ ไม่ว่าซ้ายหรือขวาเขาจะสาดแสงออกมา เวลาที่เลี้ยวซ้ายไฟซ้ายติดไฟขวาไม่ติดนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะมีกล้องมาเหมือนเดิมไหมมีให้เหมือนเดิมค่ะ ตรงบริเวณนี้เลย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีด้านหน้าหูกระจกข้างสองฝั่งนะคะ แล้วก็ด้านหลังนั่นเองค่ะ ส่วนตัวชุดแต่งนะคะ ตรงบริเวณนี้ เวลาถ้าลูกค้าจะใส่ชุดแต่งเนี่ย คือจะใส่บริเวณนี้ค่ะ คือด้านหน้านะคะ เป็นสเกิร์ตด้านหน้า เซ็นเซอร์เราอยู่เหมือนเดิมนะคะ มีกล่อง Adaptive Cruise Control นะคะ ก็คือเป็นตัวกล่องเรดาร์ด้วยนะคะ เวลานั้นนะคะ เขาจะทำงานควบคู่ คือทางกล้อง เอ ดี เอ เอส นะคะ แล้วก็ตัวนี้ขับเองนะคะ ถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ คือเบรกให้เลย ทำงานควบคู่กับกล้อง เอ ดี เอ เอส ที่อยู่บริเวณนี้ ฝั่งด้านบน นี่ อันนี้เป็นตัวกล้อง เอ ดี เอ เอส นะคะ ไม่ใช่ตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์นะคะ เอาไว้จับ centering เวลาที่แบบเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหรืออยู่บนเส้นนี่ของถนนนะคะ ซ้ายหรือขวาออกไปปุ๊บเหยียบบนเส้นถนนนี่เขาจะดึงพวงมาลัยขืนกลับมานิดนึงนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าว่าเขาดึงกลับมาให้นะคะ ให้อยู่ในเส้นเลนของถนนนั่นเอง ส่วนเซ็นเซอร์เราอยู่เหมือนเดิมนะคะ ด้านหน้า สี่ จุดเนาะ ขออนุญาตนะคะ เปิดฝากระโปรงให้ดูกันสักนิดนึง ลูกค้าแอบติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวโช้คค้ำฝากระโปรงนั่นเอง นี่เดี๋ยวแอนเปิดให้ดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู คือ คือถ้าแบบเป็นกระบะเนาะ บางท่านก็บอกว่าผู้หญิงจะเปิดได้หรือเปล่า อ่ะ นี่ ตัวนี้คือเป็นโช้คค้ำฝากระโปรง ลูกค้าแอนติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็คือแบบเป็นตัวโช้คค้ำที่แบบรับประกันให้ สอง ปีนะคะ นี่คือภายในของรุ่น Raptor หน้าตาคล้ายๆกันกับตัว Everest นั่นเองนะคะ ตัว ตัวนี้เลย นี่ ตัวนี้ตัวเครื่องยนต์นะคะ นี่มีซับโฟมเหมือนกันเลยนะคะ ไบเทอร์โบจะอยู่ฝั่งด้านข้าง นี่แล้วเบรก เบรกเป็นเบรก อิเล็กทรอนิกส์ brake booster หรือเบรกไฟฟ้านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ ตรงนี้ค่ะ ตัวท่อดักอากาศ ตัวนี้นะคะ แอนติดตั้งนี่ตัวกันหนูมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้อ่าวันนั้นลูกค้าพูดกับแอนบอกว่าอ่าหนูกระรอกอะไรสักอย่างนี่แหละ ลูกค้าพูดบอกว่าดักหนูดักกระรอกใช่ไหมอ่ะแอนก็เลยบอกว่าดักค่ะ กันให้เลย จะมีสองฝั่งนะคะ ที่แอนติดตั้งไว้ให้ ก็มีฝั่งบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งช่องแอร์นะคะ ก็คือติดตั้งทั้งสองฝั่งเลย ส่วนแบตเตอรี่เราอยู่ฝั่งนี้นะคะ เขาก็จะมีฟิวส์ที่เอาไว้แบบต่อนะคะ พ่วงไฟต่างๆเนาะ ลูกค้าสามารถใช้ฟิวส์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่เอามาไว้พ่วงเชื่อมต่ออะไรใดๆก็ตามนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นแบต เอ จี เอ็ม นะคะ เป็นโฟโมโคขนาด แปดสิบ แอมป์หรือ แปดร้อย ซี ซี เอ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านข้างกันต่อค่ะส่วนตัวนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนั่นเองค่ะ ล้อเป็นล้อฟอร์ดนะคะ คือลูกค้าเลือกใส่เนี่ย จริงๆบอกกับแอนอยู่ว่าอยากใส่ยาง บี เอฟ แต่ว่าไม่อยากใส่แก้มใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่ารายละเอียดเรื่องล้อแม็กยังตกลงกันไม่ได้ค่ะ ลูกค้าก็เลยเดี๋ยวขับเดิมไปก่อนละกันนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน อ่ะ ทีนี้เดิมจากโรงงานเนี่ยค่ะ เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ ก็เป็นตัวไซส์ขนาด สองแปดห้า แก้มยาง เจ็ดสิบ แม็กขอบ สิบเจ็ด นั่นเอง สีส้มแบบนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ ลูกค้า wrap มานั่นเองค่ะ แอน wrap ให้แบบนี้คือโดยปกติไม่มีใครค่อย wrap นะคะ แต่ว่าถามว่า wrap แบบนี้จะอยู่นานไหม ต้องบอกเลยค่ะว่าล้อของเขาเป็นล้อฟอร์ดอะคือเป็นตัวระบายความร้อนนะคะ คืออาจจะไม่ได้อยู่นานขนาดที่แบบว่าอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวสติกเกอร์เวลาติดไปแล้วถ้าเกิดว่าโดนความร้อนมันอาจจะละลายได้ อันนี้ลูกค้าไม่ซีเรียสค่ะ บอกว่าเดี๋ยวถ้าเบื่อพี่ก็ลอกออกเอง ถ้าหลุดก็คือทำใจอะไรประมาณนี้นะคะ โช้คก็คือเป็นโช้คเดิมๆเลยค่ะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนใดๆนะคะ อันนี้คือเป็นโช้คมาจากโรงงานเลยนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ นี่ที่แอนบอกนะคะ มีหูกระจกทั้งสองฝั่ง แล้วก็มี Blind Spot Mode นั่นเองนะคะ เป็นการแจ้งเตือนมุมอับสายตาเนี่ยจะอยู่ฝั่งบริเวณนี้นะคะ มี Blind Spot Mode ให้อยู่ด้านข้างเนาะ แล้วก็อันนี้แอนติดตั้งฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มลูกค้าก็ติดตั้งแยกนะคะ เพราะว่าอยากได้ฟิล์มแบบเคลียร์ๆแบบดูสว่างนะคะ แต่ข้างในจะไม่ร้อนมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อากาศบ้านเราคือมันร้อน เขาก็เลยเน้นติดฟิล์มที่แบบว่าดีๆกันสีกันรังสี ยู วี ด้วยนะคะ คิ้วกันสั่นแอนติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนบันไดนี้เป็นบันไดใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ไม่ใช่บันไดเหล็กแล้วนะคะ เป็นบันไดแบบ composite นั่นเองค่ะ คือทำคือเป็นบันไดมาจากโรงงาน มีการเปลี่ยนแปลงเป็นบันไดที่ใช้เป็นแบบ composite นั่นเองนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวแอนจะบอกว่าลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็นี่เลย ตัวนี้เป็น roll bar ของรุ่น Stormtrak นั่นเองค่ะ Raptor ไม่ได้มีนะ คือซึ่งแบบว่าอันนี้เอาไว้สำหรับใช้งานเลยนะ นี่ สามารถลากได้ถึง ห้า ระดับเลยนะ คือนี่อันนี้ด้านหลังสุด อ่ะ นี่เห็นไหมคะ คือเนี่ย roll bar เขาเบามากๆนะคะ สามารถที่จะล็อกระยะได้ด้วยนะคะ คือถ้าสมมุติว่าอันนี้มันระดับสุดท้ายใช่ไหมคะ อยากจะได้แบบระดับไหนอะกลางๆนี้ก็ได้ อ่ะ แล้วก็ล็อกนะคะ นี่เขาจะมีตัวแก๊กหรือตัวล็อกของเขาอยู่นั่นเองนะคะ อันเนี้ยสามารถที่จะเอาไว้เก็บของหรือแบบเวลาบรรทุกของได้ด้วยนะคะ จะวางด้านบนหรือวางด้านข้างก็คือสามารถวางได้นะคะ คืออันเนี้ยเอาไว้ได้ใช้งานจริงๆ ลูกค้าเน้นแบบว่าเอาไว้สวยไว้หล่อแล้วก็เน้นใช้งานเหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบให้แอนติดตั้ง roll bar Stormtrak นั่นเองค่ะสำหรับรุ่น Raptor เนี่ยถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่จองแล้วอยากจะติดตั้ง roll bar Stormtrak บอกแอนนะ แอนติดตั้ง roll bar Stormtrak แบบสวยๆหล่อๆแบบนี้ให้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังนี่อันนี้ก็จะเป็นไฟ full set ของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟ signature ของรุ่น Stormtrak อะของรุ่น Ranger อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของ Raptor นั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ด้านหลังฝาท้ายนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีโลโก้ที่เป็นแบบสีดำนะคะ เป็นอักษรโลโก้ Ford นะ แล้วก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ เนี่ย เห็นไหม อันนี้จะเป็นกล้องหลังค่ะ มีให้ ส่วนตัวนี้ฝาท้ายของเขาเนี่ยจะมีตัวที่ช่วยนะคะ ช่วยทุ่นแรง อันนี้ช่วย อันนี้ช่วยทุ่นแรงเลยค่ะ อันนี้แบบนี่แอนยกมือเดียวเลยนะคะ คือของเขาอะตัวเนี้ยจะมีฝาท้ายที่เป็น Easy Lift ที่ช่วยผ่อนแรง เวลาถ้าคุณแม่บ้าน คุณแม่บ้านมาเปิดด้านหลังนะคะ คือแบบรู้สึกว่ามันหนัก แต่อันเนี้ยคือจะมีตัว Easy Lift นะคะ ที่ช่วยผ่อนแรงให้อยู่ฝั่งบริเวณนี้นะคะ คือตัวเนี้ยเปิดได้ง่ายมากๆ เบาด้วย ไม่ได้หนักมากด้วยนะคะ คือแอนอะยกได้ ถ้าแอนอะคือยกมือเดียวหรือว่าอะไรอะยกมือเดียวก็ได้อะเห็นไหมคะ ยกมือเดียวก็ได้นะคะ คือแบบเบามากๆ อันนี้นะคะ ด้านหลังนี่กันชน กันชนเขาก็เป็นกันชนแบบว่าไม่ได้ใส่เปลี่ยนใดๆค่ะ นี่คือกันชนจากโรงงานเลยค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลังเขาจะอยู่บริเวณนี้เห็นไหม เซ็นเซอร์นะคะของกันชนนี่อยู่ฝั่งบริเวณนี้ แล้วก็มีห่วง ห่วง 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 ห่วงลากจูงนะคะ สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะใส่ท่อหรือว่าอยากจะใส่อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ค่อยใส่เพิ่มเติมได้นะคะ ใส่ระหว่างท่อด้านล่างนะคะ ที่เหมือนท่อ Raptor ก็สามารถใส่ได้เนาะอีกจุดหนึ่งแอนลืมบอก ตัวนี้ถ้าเกิดว่ากุญแจเนี่ย มันจะมีกุญแจรีโมทที่เวลาล็อกอะค่ะปลดล็อกหรือว่าล็อกรถเนี่ยค่ะ ตัวนี้ถ้าล็อกรถอยู่จะไม่สามารถเปิดฝาท้ายได้เลยนะคะ แอนลืมให้ดูมีไฟที่สามารถพ่วงต่อได้นะคะ จะอยู่ฝั่งบริเวณนี้นี่ นี่ก็จะมีตัวปลั๊กนะคะ ที่เอาไว้สำหรับใช้ไฟชาร์จไฟได้นะคะ ตัวนี้สามารถมาใช้ไฟตรงนี้ได้ เวลาที่แบบอยากจะใช้ไฟเพิ่มเติมนะคะ อันนี้จะเป็นภายในของ Raptor นะคะ จะมี เขาเรียกอะไรนะ อันเนี้ย liner อ๋อ จะมี liner อะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือเป็นกันของ กันแบบเวลาที่ของเวลาวางแล้วโดนที่ตัวรถนะคะ มันทำให้สีดูถลอกใช่ไหม อันนี้ใส่ liner ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนเดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านในกันต่อ นี่เดี๋ยวแอนให้ดูด้านในตอนที่สองบ้าง นี่ อันนี้ด้านในตอนที่สองนะคะ เนี่ย อันเนี้ยคือภายในของรุ่น Raptor จะมี signature ที่เป็นเบาะสีส้มนะคะ เป็นเบาะหนังกลับคือแบบว่านั่งสบายมากๆ อันนี้คือเบาะเขานี่หนังอย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบหนังคล้ายๆหนังกลับอะคือแบบนั่งแล้วรู้สึกนิ่มมากนะคะ คือเบาะเนี่ยรู้สึกว่านั่งสบายนะคะ แล้วก็แอร์เนี่ยตอนหลังก็ซ้ายขวานะคะ จะอยู่ฝั่งบริเวณนี้ มี ยู เอส บี มี ยู เอส บี Type C Type A นะคะ อยู่ฝั่งบริเวณนี้ แล้วก็ปลั๊กชาร์จมีให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ด้านหลังนั่งสบายแล้วก็กว้าง เดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อ นี่ด้านหน้า นี่เลย โหเบาะเขาอะดูเป็นแบบเอกลักษณ์เด่นสำหรับ Raptor จริงๆนะคะ เบาะสามารถปรับได้แปดทิศทางนั่นเองนะคะ เบาะของเขาคือแบบว่า มีแบบห่อหุ้มตัวด้วยนะคะ ฝั่งบริเวณนี้คือจะปักคำว่า Raptor ด้วยนะ ฝั่งบริเวณที่นี่เลย เบาะเขาจะมีคำว่า Raptor เหมือนคล้ายๆเบาะที่แบบเป็นนักซิ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นไหม จะมีคำว่า Raptor ด้วยฝั่งบริเวณนี้ เบาะดูรู้สึกว่าไอ้นี่มากเลยอะอืมนั่งแบบสบายนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย Raptor ก็จะมีนี่เลยสัญลักษณ์คำว่า Raptor จะปักไว้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ เดินด้ายส้ม ส้มนี่คือเป็นส้มแบบส้มอมแบบว่า ส้มสีแดงหน่อย ส้มแดง ส้มแดงอะไรประมาณนี้นะคะ หน้าจอเห็นปะก็เป็นหน้าจอขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้ว ก็เป็นระบบสัมผัสนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่เลยอันนี้ค่ะ เดี๋ยวแอนเปิดให้ดู อ่ะ นี่เห็นไหม หน้าจอขนาดใหญ่ดูกล้อง สามร้อยหกสิบ คู่มือการใช้งานอยู่นะคะ จอสามารถอ่านได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed นี่แหละเกียร์ตัวนี้แบบอัจฉริยะจริงๆ เวลาที่เราเข้าตัว D อยู่อะแล้วเปิดประตูเผลอเปิดประตูนะคะ หรือตัว N อยู่เนี่ยเขาเลื่อนมาให้เป็นตัว P ให้เลยนะคะ คือความอัจฉริยะคือเขา save ความปลอดภัยให้กับลูกค้าหลายท่านมากนะคะ เบรกก็เป็นแบบอันเล็กๆแบบนี้เห็นไหม แล้วก็มี diff lock อันนี้จะเป็นโหมดขับสองขับสี่ High สี่ Low นะคะ แล้วก็ สี่ A Auto นะคะ สามารถขับได้แบบออโต้ด้วยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยที่แบบว่าจับกระชับมือด้วยนะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีอะไรนะที่เป็นสวิตช์สวิตช์สวิตช์อ่า นักบินเนาะนะจะมีสวิตช์นักบินด้วยนะ อยู่ด้านบนอะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า สวิตช์สวิตช์อ๋อสวิตช์สวิตช์อะไรนะ สวิตช์สวิตช์นักบินนั่นเองค่ะ สามารถเชื่อมต่อเนี่ยเวลาจะพ่วงไฟหรือว่าจะต่อไฟนะคะนี่คือภายในของรุ่น Raptor ค่ะ เป็นไงบ้าง ถ้าเกิดว่า Raptor ถูกใจไหมคะ ถ้าเกิดว่า Raptor อยากได้แบบนี้อยากเอาไว้ลุย หรือว่าอยากเอาไว้แบบขับเท่ๆ สวยๆหล่อๆนะคะ ต้องบอกเลยว่า Raptor คันนี้รอคิวก็ช่วงหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้รถเริ่มลงแล้วนะคะสำหรับพี่คนไหนนะคะที่อยากได้ Raptor หล่อๆนะคะ แบบนี้เลยสามารถใส่ด่วนหาแอนได้เลยนะคะ ที่ศูนย์หกห้า เก้าห้าหก หกห้าห้าแปด หรือจะทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติม เดี๋ยวแอนจะฝากลิงก์ไลน์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนอยากได้ Raptor ไม่ว่าจะเป็น Raptor เบนซินหรือว่า Raptor ดีเซลรีบสายด่วนจองมาที่แอนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย